สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผม A ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม กองใบไม้นะครับ ที่โกยมารวมกันไว้เพื่อจะหมักปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ก็ใบไม้จะร่วงเยอะนะครับ ก็เลยโกยมากองรวมกัน ตรงนี้นะครับ หลายเที่ยวรถเลยนะครับ ใช้รถ ดำเล็กโกยมานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ถนนต้นไม้นะครับ เยอะเลยนะครับ ส่วนกองนี้ก็เป็นซังข้าวโพด กองรวมกันไว้ตากแดดตากฝน จน เริ่มย่อยแล้วนะครับ เริ่ม แต่ก็ยังแข็งอยู่นะครับ ข้างในก็จะโพงๆนะครับ ถ้าอันเล็กๆก็ นี่นะครับ ก็จะเริ่มย่อยดีแล้วนะครับ แบบนี้ก็จะเอาไป ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ แบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะย่อยกลายเป็นดินนะครับ บางส่วนก็จะละเอียดแล้วนะครับ ที่ละเอียดแล้วก็มีนะครับ ก็จะอุ้มน้ำ เหมือนกันนะครับ บางอันก็ ตันนะครับ อันนี้โพรงนะครับ น่าจะเป็นวัสดุปลูก ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าไปปลูกต้นไม้นะครับ ความชื้นก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จะระบายน้ำดีนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ